ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ ພີ່ນ້ອງທາງປະເທດໄທ ແລະ ພີ່ນ້ອງທາງລາວເຮົາເນາະ. ກຳລັງຊິອອກໄປນາໂຄກພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ເຮັດໄດ້ແຫຼະ ມີນາຫຼາຍທົ່ງພີ່ນ້ອງ. ນາໃຕ້ກະແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປນາໂຄກເດີບາດນີ້. ຊິອອກໄປຢອດເຂົ້ານາໂຄກພີ່ນ້ອງ. ເສັ້ນນີ້ໄປນາໃຕ້ພີ່ນ້ອງ ເສັ້ນທີ່ເຮົາໄປຢອດບາງຢ່າງ. ບັດນີ້ໄປນາໂຄກເສັ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຂົາເຈົ້າກໍຢອດຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຖວນີ້. ຖ້າບັນຍາກາດຕາມເສັ້ນທາງໄປນາໂຄກໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊົມເນາະ. ຊ່ວງນີ້ຊ່ວງກຳລັງບຸກນຳໄຮ່ນຳນາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ມີເວລາໄປຖ່າຍຄລິບຢູ່ບ່ອນອື່ນໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊົມເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຖ່າຍບັນຍາກາດແບບຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊົມນຳກັນເນາະ. ນີ້ກໍເຂົາເຈົ້າຢອດໃຫ້ນີ້ ຢອດຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ປີນີ້ເພິ່ນຢອດເຂົ້າຢອດນ້ຳຫຼາຍຢູ່ໃດ໋. ນາໂຄກ ຄັນຊິວ່າໄກກໍບໍ່ໄດ້ໄກພີ່ນ້ອງ ໃກ້ໆໜຶ່ງນາໂຄກ. ໂອ້ ສະອອນຕົ້ນຂາມຕົ້ນນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນໝາກໃຫຍ່ເລີຍ ໃຫຍ່.
สบายดีทุกคน สบาย FC พี่น้องทางประเทศไทย และพี่น้องทางลาวเนาะ มื้อนี้บ่าวอึ่งเขยภูไทก็ได้ออกมานาคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดแนวใดแหละพี่น้อง นาหลายพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ออกมาหยอดข้าวอยู่นาโคกพี่น้องเนาะ นาบ้านก็แล้วแล้ว นาใต้ก็แล้วแล้วพี่น้อง ยังนาโคก มื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่นาโคกเนาะ ว่านาโคกมันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องนาโคกเฮา เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่นาโคกพี่น้องเนาะ นี่ก็แม่นอันพ่อเฒ่าเพิ่นเฮ็ดฮั้วคักๆ พี่น้อง นี่ฮั้ว เพิ่นเฮ็ดฮั้วอ้อมหมากพริกพี่น้อง นี่ เพิ่นปลูกใส่กระโตนบ่อนหัวโพนโลดพี่น้องนี่ หมากพริกงามงาม พ่อเฒ่าลาวดูๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่าคนตะกี้เพิ่นอยากดูอยากมันได้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะชมบริเวณภายในนาโคกเนาะ นี่ฮั้วลาวก็คักๆ พี่น้องเอ้ย ฮั้วนี่ ฮั้วลาวมัดคักๆ นี่ แล้วก็มีกกปีสังแหละนี่ เขาเอิ้นกกหยังอันนี้พี่น้อง นี่ ลาวก็มาปักปักปักไว้เป็นฮั้วพี่น้อง โอ้ คักอีหลีพี่น้อง นาโคก เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะชมนาโคกเด้อมื้อนี้ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมื้อนี้ มีแต่บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาให้พี่น้องชมเนาะ โอ้ย นี่พี่น้องนานี่ แม่นเบิดพี้ แต่พี้ไปพู้น โค้งไปพู้น พี้ พี้แม่นเบิด ดินนาโคกของพ่อเฒ่า อันนี้ก็แม่นพี่น้อง ดินนี่ ดินพ่อเฒ่านี่ แม่นเบิดนี่ เห็นบ่อนนี่เป็นแปนนี่แม่นเบิด ดินพ่อเฒ่าลาวซื้อไว้แต่คราวตะกี้ บ่ได้แพงเด้พี่น้องนี่ ป่าตัวนี้ก็แม่นนี่ นี่ มันบ่เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ ปลูกหมอกปลูกมันสบายพี่น้อง อึ๊บ เอ้ย ยามเห็ดออกก็มาหาอยู่พี้แหละพี่น้อง เห็ดเนี่ย ออกมาหาอยู่นาโคก บรรยากาศอยู่นาโคกเฮา นี่ก็เถียงนาพี่น้อง เป็นตาแพงบ่พี่น้อง เถียงนานี่ เฮ็ดตะเปาะอยู่เนาะพี่น้อง เถียงนา เฮ็ดเอาเปาะอยู่ นี่พี่น้อง ปีนี้นะบักม่วงดกขนาดพี่น้อง นาบ้านก็มีบักม่วง นาใต้ก็มีบักม่วง นาโคกก็มีบักม่วงพี่น้องเอ้ย บ่อึดดอกพี่น้องนี่ แนวอยากแนวกินอยู่นาพ่อเฒ่านี่ บักม่วงกะดกแท้ๆ พี่น้องเอ้ย เนี่ย ความมันต่ำนะพี่น้อง บักม่วงนี่ โอ้ย เฮ็ดตะเปาะอยู่เตี้ย บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่บรรยากาศอยู่นาให้พี่น้องชมนี่แหละพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ยังบ่มีเวลาพี่น้อง มาหยอดข้าวนาโคก ผู้ บักม่วงดกแท้ๆ ได้พี่น้อง วู้ ตอนนั้นสุกแล้วผู้ ผู้ หมากนะ บักม่วงสุกแล้วตัวเทิงผู้พี่น้อง ผู้ เห็นละหมากหนึ่งผู้ สุกพอดีกินไปเนาะพี่น้อง หมากนะ เนี่ย กินกับข้าว โอ้ย แซ่บคือหยังบักม่วงนี่ แล้วก็เห็นหมากหนึ่งพี่น้อง เออ หมากมันสุกนี่ โอ้ ดกอีหลีเลยพี่น้อง เฮ็ดตะเปาะอยู่ ม่วงก็ได้พี่น้อง <laughs> หนองก็มีเลยพี่น้องเอ้ย หนองพายนี่มีสองหนอง นี่หนองหนึ่ง หนองที่สองอยู่ลุ่มพุ้นพี่น้อง หนองสองอยู่ลุ่มพุ้น หนองสอง อันนี้นะหนองเทิง อันนี้หนองลุ่มอยู่พุ้น คันเว้าเรื่องปลากับหนองลุ่มปลาหลายพี่น้อง หนองนี่กะมีอยู่บ่ค่อยหลาย ส่วนหลายในนี่ แต่ก่อนเนี่ยกุ้งพี่น้องหลาย กุ้งกับปลาซิวหนองนี่ พาพี่น้องเลาะชมบริเวณนาโคกพี่น้องเอ้ย นาโคกก็ถือว่าการไถหุดไถไฮ่ไถหุดนาก็สบายอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่นว่าดินเหนียวพี่น้อง เป็นดินอันผสมทรายเนาะ มันกะเลยไถง่ายแน่พี่น้อง นี่ เฮ้ย พี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศ อู้ หมากม่วงต้นนะ แซ่บแล้วต้นนะก็ได้ หมากม่วงหลายพี่น้องเอ้ย ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເຮົາ ຊ່ວງນີ້ຊ່ວງຍາມນາ ຄັນຍາມເຫັດອອກກໍຊິໄປຫາຢູ່ປ່າທາງພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ປ່າເຫັດ ເຫັດຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ທາງປ່ານີ້ ແຖວນີ້ມີແຕ່ເຫັດ ເຫັດປວກ ທີ່ວ່າໄດ້ເຄີຍອັນລົງຢູທູບແຕ່ເກົ່ານະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຫັດປວກມາເອົາຢູ່ປ່າໂຕນີ້ ປ່າດົງໂຕນີ້ ຫຼາຍໆເດ້ເຫັດປວກຍາມມັນອອກ. ບໍລິເວນນາພີ່ນ້ອງ ແມ່ນເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດິນນາພໍ່ເຖົ້ານີ້ ແຕ່ນີ້ລົງຮອດລຸ່ມພຸ້ນ ພຸ້ນຮອດປ່າພຸ້ນ ແຄມປ່າພຸ້ນ ໂຄ້ງຂຶ້ນມາພີ້ ພີ້. ສະໄໝແຕ່ກີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາວິທະຍຸແລກເອົາ ແລກດິນໄຮ່ດິນນາ. ແຕ່ກີ້ໃຜມີວິທະຍຸມີມ້ວນນັ້ນກະເທບ ເປັນກະແຊັດນະພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າຜູ້ນັ້ນມີເງິນໄດ໋ແຕ່ກີ້ນະ. ອັນຊ້ຳໄດ້ຍິນພໍ່ເຖົ້າເວົ້າວ່າ ດິນຕອນນາໂຄງນີ້ ເພິ່ນໄດ້ເອົາອັນເທບເນາະ ເທບເປັນມ້ວນກະແຊັດແຕ່ກີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາແລກມາປ່ຽນເອົາ. ແຕ່ກີ້ຄົນມາຢາກໄດ້ເທບນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ມີເງິນບໍ່ໄດ້ຊື້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ພວກເທບ ພວກມ້ວນກະແຊັດນີ້ ຄັນບໍ່ມີເງິນນີ້ບໍ່ໄດ້ຟັງພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍມີລູກເຂົາເຈົ້າຢາກໄດ້ເທບເນາະ ພໍ່ເຖົ້າກໍເລີຍວ່າ ກໍເລີຍເອົາອັນເທບໄປແລກເອົາດິນຢູ່ນານີ້ພີ່ນ້ອງ. ອຸ້ຍ ແຍ່ໆໆ ພີ່ນ້ອງນະ ຕົວແຍ່ນະ ອຸ້ຍ ຕົວບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງນະ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງນະ ແຍ່ໆໆນະ ແນ່ລົງຮູແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແນ່ໆໆໆ ມັນແລ່ນຂຶ້ນແລ່ນລົງຢູ່ນີ້. ຕົວແຍ່ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງນີ້ ເຫັນແຕ່ຫົວມັນນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້. ນີ້ເດ້ ແລ່ນລົງເມື່ອກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຍ່ນະ. ດົກຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງ ໝາກມ່ວງ ໝາກຕ່ຳໆກໍເປັນໝາກ. ນີ້ກະຖຽງນາໂຄກ.
มาพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำส้างขุดเอาอยู่นาเนาะพี่น้อง เป็นน้ำส้างกินเด้อพี่น้อง น้ำส้างน้ำกินพี่น้องนี่ พ่อเฒ่าเพิ่นขุดไว้เนาะ แต่เก่าหลายกว่านี้เด้อพี่น้อง เต็ม นี่เพิ่นขุดใหม่ น้ำส้าง เป็นน้ำส้างน้ำกินพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ออกมาหยอดข้าวอยู่นาโคกพี่น้อง เอาพี่น้อง บ๊ายบาย